โอ้ยอย่าเพิ่งสั่นอย่าเพิ่งสั่น อะไรอะพี่นิดมือสั่นทำไม
พี่หมดแล้ว
เนี่ย
จุดใช้อะไรก็ตัวเหรอ
ผมว่าพี่เก่ง
ไอ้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 โสดไอ้โสด ไอ้โสดโสด ฟิเจอร์อยากตีอยู่เนี่ยนี่โสดใช่ไหม
ไอวี เอส ทรงด้ามเพชรใช่ไหม
อ๋อส่งน้ำเพชรเออ
ตัวท็อปสุดแล้วไหมสี่พันตัวท็อป
เออท็อปสุดแล้วท็อปสุดแล้วอยู่กัน
แต่เขาว่ากินแรง
แต่ว่าแต่ว่าจุนนั้น จุนไม่เหมาะตัวนี้ จุนเหมาะกับตัวไอ้นู่น ไอ้ตัว อะไรวะไอ้ตัวนึงอะ วูเว่น
อ่า
แปดแปด
แปด
เออจุนเหมาะตัวนั้นมากกว่า
แต่ว่าตัวนี้กินแรงนะพี่
ใช่เพราะถ้าเกิดจุนตีสีหนึ่งสีแดงอะ จุนตีตัววูเว่นดีกว่า
ที่พวกธนูได้ไหมตัวนั้นไหม
ไม่ธนูมันได้ตัวนู้นอีกตัวนึงธนูมันได้ตัว ตัวไฟไดมอนด์ สีดำม่วง
มันมันเลือกมันเลือกได้
เลือกได้ใช่ จุนแต่จุนต้องตีวูเว่นแปดแปดเอสเออนั่นน่ะเหมาะกับจุน ได้ได้ได้ตัวสู้ให้ ธนูไอเดีย เอส กีฬา ไม่อยากให้อยู่ให้สปอนเซอร์บ้างจัง ยากมากพี่โคตรยากเลยมันต้องไปผูกกับไอ้พวกบ้านอะคาเดมี่ใหญ่ๆ
พวกนี้ยังยังยังไม่เต็ม
ใช่ใช่ใช่ มันต้องไปแบบนู่นที่แบบ
ใจเย็น ยังไม่เอาจริงดีให้อยู่เก็บแรงไว้ก่อน
บาสบาส บาสเลย ติดไอ้ อีโร่พี่ติดแรงอยู่แล้วใช่ไม่เห็น
ไอ้พวกนี้
นี่ก็ติดนะ ลืมเก้าร้อย เคยไปแข่งรายการส่งรายการ แล้วตกรอบสอง เก้าร้อยของโลก อายเขาจะ
โอ้ยต้องเก้าร้อยเก่งแล้ว
ไม่แต่ว่าไปแข่งแค่ครั้ง
เก่งแล้ว แต่จุดก็ดีเอาที่ไหนคนดีเลยนะ คนได้เหมาะมาก ไอ้ ตุ่นไอ้ เบามาก แต่ที่เป็น โอ้ย
ตีไม่ได้ ไม่มีแรง
ไม่ได้ตีนาน
ตอนนี้ อย่างเดียว
มาวันไหนอะพี่เอาไม้ให้ลองแปดแปดเอสอ่ะ
มันวิ่ง
อืมแปดแปดเอสใช่ไหม
วันพุธ
มันพูดเหรอ ชอบชอบ
อยากเปลี่ยน เบื่ออาร์คเลย
เดี๋ยวนะ สังเกตสังเกตเบามากพี่
เปลี่ยน
ไอเหลืองไอเหลืองดำ
เหลืองเหลืองเหลืองเงานะ
ตี
ไอ้ดูจะเปลี่ยนดูจะเปลี่ยนไอ้ตอนแรกจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนหมดเลย เปลี่ยนหมดเลย
เราก็จะเปลี่ยน
เออเปลี่ยนแล้ว
เอ้ยเปลี่ยนเป็นเล็ก
ไอ้เปลี่ยนแข่งเลย
ตีตัวเจ็ดนั้นกลัวตัวไหนตัวโตเหรอ
ตัวโปรเจ็ด
ตี วี เอส ตีตัวโปรแล้วจะไปตี วี เอส
ไม่มันลองมาแล้วติดใจ
อ๋อโอเค ถ้าเกิดคุณตีตัวท็อปมาแล้วคุณไปตี วี เอส ไม่ไม่ไม่เชียร์
ไม่แต่ว่าตีตัว
เราลง ตี
มันแข็ง
ไม่ได้มันแข็งเยอะ
ไม่ใช่แต่ว่าไม่ไม่ต้องกินเยอะ
ต้องใช้ข้อมือ
ไม่ใช่ลูกลูกด่าแต่ถ้า
แล้วก็อ่าแล้วก็เวลาเราตีจริงมันจะเห็นมันจะเห็นผลว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ คือถ้าน็อกอะโอเค
ต้นมีกล้ามมืออะไรวะ
แต่ว่าเวลาเราตีอ่ะแม่งทู่ทู่
เฮ้ย
เจ็บเจ็บ
เบามากเลยว่าถ้าดูนั่งสังเกตแล้วว่าถ้าด่านี่แรงต้องใช้แรงเยอะ
ใช่ใช่ จริง
แล้วแล้วถ้าเป็นไม้ยูเน็กพวกไม้ยูเน็กพวกนี้มันจะช่วยเรา พวกไม้ตัว ไม่ให้แบบ ต้องใช้แรงเยอะอะไรเงี้ยถนอมแรงเรา แต่ถ้าไม้แบบ แพ็กเกจลงในเกรดมันจะต้องใช้แรงตามราคาดีกว่า
ทุกอย่าง
เราก็ไม่ได้ว่ามันไม่ดีนะ มันดีในราคาของมันแต่ถ้าเกิดคุณตีตัวท็อปมาแล้วแล้วคุณจะไปตีตัวแบบ ล่างๆเออไปตีตัวล่างๆพี่ว่าไม่ไม่ไม่ไหว ไม่ไหวในใน